สวัสดีครับ ตลอดเวลากว่า 30 ปี ในครอบครัวชลประทาน ผมรู้สึก อบอุ่น มีความสุข และมีความ ภูมิใจในความเป็นคนชลประทาน ในระยะเวลา 2 ปีกว่าๆ ซึ่ง ผม ได้กลับมารับราชการที่สำนักงานชลประทานที่ 16 ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้น ของการทำงาน ผมบรรจุที่นี่ ก็ได้ณวันนี้ก็รับความร่วมมือร่วมใจจาก ทุกหน่วยทุกคน เป็นอย่างดี ที่ได้ ร่วมกัน ทำงาน อันก่อให้เกิดประโยชน์กับ เกษตรกรและพี่น้องประชาชนในพื้นที่แห่งนี้ จากนี้ไป ก็ ขอให้ทุกคนได้มีความรักความสามัคคี มีความพร้อมที่จะ ทำงาน ซึ่ง คงต้อง มากกว่าเดิมและก็หนักกว่าเดิม ผมจะ รอ ชื่นชมถึงความสำเร็จ ของ การปฏิบัติงานขององค์กรของหน่วยต่างๆ และ จะรอ ยินดีกับ ความก้าวหน้า ของ น้องๆของบุคลากร ของเราทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดี ขอบคุณครับ
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักกา เลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจ ภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ข้าวกำลังออกรวงคิดถึงผมพวงผมพวงของพี่ หนุ่มสุพรรณบุรีทำนาละหน้าตามองคล้ำลงรักสาวระยองหัวใจหม่นมองเพราะรักคนงาม พี่จึงเฝ้าติดตามคนงามน้องคงนายคนจน พี่เป็นคนทำนาเพราะรักแก้วตาพี่โอซาดันดน พี่ตากแดดตากฝน